เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ประเทศอิรัก เครื่องบินรบกำลังทิ้งระเบิดในพื้นที่ห่างไกล ขณะที่ไมล์และทีมของเขาซึ่งเป็นทหารอเมริกันต้องหลบอยู่ในอาคารที่กำลังจะพังทลาย พร้อมกับยิงต่อสู้กับศัตรู น่าเศร้าที่กัปตันของพวกเขาถูกยิงเข้าที่คอและเสียชีวิตในอ้อมแขนของไมล์จากนั้นแรงระเบิดก็ทำให้อาคารสั่นคลอน และแสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้น ไมล์วิ่งออกไปต่อสู้อีกครั้ง แต่เขาก็ถูกยิงเข้าที่ท้องและล้มลง เขามองเห็นวัตถุคล้ายกับขีปนาวุธสองลูก บินผ่านไปบนท้องฟ้า จากนั้นยานประหลาดก็ปล่อยแสงลงมาที่ตัวเขา ไมล์กรีดร้องออกมาก่อนที่เขาจะหมดสติไป ต่อมาไมล์ตื่นขึ้นมาในห้องปิดตายที่ไม่มีหน้าต่างหรือประตู มีเพียงแค่ผนังสีเทาเท่านั้น เขาพยายามลุกขึ้นยืน เอาหูแนบผนังเพื่อฟังเสียง แต่บาดแผลก็ทำให้ไมล์นั้นล้มลงไปอีกครั้ง เขาพยายามร้องขอความช่วยเหลือ และตะโกนถามว่าตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมา ไมล์ทำแผลให้ตัวเอง โดยอุปกรณ์ฉุกเฉินที่นำติดตัวมา เขาพยายามจะใช้วิทยุสื่อสาร แต่ก็ไม่ได้ผล ไมล์เห็นคำว่า abandon ถูกเขียนกลับหัวอยู่บนผนัง ซึ่งก่อนหน้านี้เขาจำได้ว่าไม่มี หลังจากเพ่งมองอยู่สักพักคำบนผนังก็เปลี่ยนเป็น abandon all และจู่ๆที่พื้นก็มีตัวหนังสือเขียนว่า Save Thai Sinner Soul โผล่ขึ้นมา ไมล์รู้สึกมึนงง เขาถอดเป้และเสื้อผ้าออก เพราะในห้องนั้นเริ่มร้อนขึ้น จากนั้นคำบนผนังก็เปลี่ยนเป็น Abandon all hope ไมล์เริ่มเหงื่อออกมากขึ้น และมีอาการแพนิค เขาตีผนัง และขอร้องให้ปล่อยเขาออกไป เหงื่อของเขากำลังเดือดอยู่ที่พื้น ไมล์เริ่มสงสัยว่าตัวเองตายไปแล้วหรือยัง เขาคว้าปืนและลองยิงไปที่ผนัง แต่ไม่นานนัก ความร้อนก็เพิ่มขึ้นจนเกินจะรับไหว ไมล์ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนจะหมดสติไปอีกครั้ง เมื่อเขาตื่นขึ้นมา อุณหภูมิในห้องก็กลับมาเป็นปกติ ไมล์หยิบกระติกน้ำแต่ทันใดนั้นเอง ห้องนั้นก็เริ่มหมุน ตัวเขาและสิ่งของในห้องถูกเหวี่ยงไปมาอยู่สักพัก ก่อนที่ทุกอย่างนั้นจะหยุดนิ่ง ไมล์สังเกตว่าในห้องมีบางอย่างเปลี่ยนไป สัมภาระของเขาติดอยู่บนเพดาน ไมล์ลองใช้งานวิทยุสื่อสารอีกครั้ง และได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง แต่สัญญาณก็หายไปอย่างรวดเร็ว ไมล์จำได้ว่าโทรศัพท์มือถือของเขาอยู่บนเพดาน เขาจึงใช้กล้องส่องทางไกลมอง และจดเบอร์ลงไปที่พื้นด้วยมีด จากนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไมล์พยายามเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์ทำให้แผลของเขาเปิดออก ไมล์จึงถอดรองเท้า และใช้มันปาไปใส่มือถือ แต่รองเท้าก็กลับไปติดอยู่ที่เพดานด้วยเช่นกัน จู่ๆก็มีน้ำแข็งเกาะที่กำแพง และอุณหภูมิในห้องก็เริ่มเย็นขึ้น ไมล์รีบสวมเสื้อผ้า และขดตัวเองเอาไว้ เพื่อรับมือกับความหนาว เมื่อความเย็นนั้นหายไป นิ้วของเขาก็กลายเป็นสีม่วง ไมล์ได้ยินโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง และห้องก็เริ่มขยับจนโทรศัพท์นั้นตกลงมา เขารีบเก็บโทรศัพท์ขึ้นมาทันที ไมล์คว้าหมวกของเขาไว้ได้ และหยิบรูปถ่ายของภรรยาและลูกสาวออกมาดู ไมล์กดโทรศัพท์โทรไปยังเบอร์ที่โทรเข้ามาล่าสุด และได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า เธอถูกลักพาตัวมา และติดอยู่ในห้องหมุนแบบเดียวกับเขา ไมล์บอกว่าเขาเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเธอ ทันใดนั้นไมล์ก็สังเกตเห็นแสงจางๆที่แขนของตัวเอง ซึ่งอาจจะเป็นแหล่งพลังงานของห้องนี้ เขาถามคำถามกับผู้หญิงคนนั้น แต่เธอก็เริ่มกลัว และคิดว่าไมล์อาจเป็นคนลักพาตัวเธอมาก็ได้ ไมล์นั้นโกรธและอธิบายว่าเขาเองก็ถูกขังและกำลังได้รับบาดเจ็บอยู่ด้วย ผู้หญิงคนนั้นจึงกล่าวขอโทษ และตกลงที่จะร่วมมือกับไมล์เธอแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อแดมซี่ แดมซี่นั้นเล่าว่าเธออยู่บนทางหลวงก่อนที่จะถูกลักพาตัวมาที่นี่ ไมล์จำได้ว่าทีมของเขาก็อยู่ใกล้กับทางหลวงเช่นกัน แดมซี่ถามว่าไมล์ประจำการอยู่ตรงนั้นหรือไม่ ซึ่งนั่นก็ทำให้ไมล์ตกใจ เพราะเขาจำได้ว่าไม่เคยบอกเธอว่าตัวเองเป็นทหาร แดมซี่พยายามปลอบเขา โดยบอกว่าเธอแค่คาดเดาเอาจากคำถาม และวิธีการพูดของเขาเท่านั้น แต่จู่ๆแดมซี่ก็หยุดพูดไป และร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ในขณะเดียวกัน dog tag ที่คอของไมล์ก็ถูกดึง โซ่นั้นรัดคอเขาจนหายใจไม่ออก มีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นจับแขนของไมล์จนโทรศัพท์หล่นไป ร่างกายของเขาลอยขึ้น จากนั้นก็มีแสงสว่างจ้าปรากฏขึ้นมา มันดึงร่างของเขาอย่างแรง ก่อนจะปล่อยให้ตกลงไปที่พื้น ไมล์ได้ยินเสียงว่าแดมซี่ก็ถูกโยนเช่นกัน ก่อนจะเกิดเสียงแปลกๆตามมา ไมล์เตือนแดมซี่ว่าห้องนั้นกำลังจะเคลื่อนที่อีกครั้ง แต่รอบนี้ไม่ใช่การหมุน ผนังนั้นเริ่มเคลื่อนที่เข้าหากัน ไมล์ตื่นตระหนกและพยายามจะดันผนังออกไป แต่สุดท้ายเขาก็ล้มลงและหมดสติไป พอฟื้นขึ้นมาก็พบว่าห้องนั้นได้หดเล็กลง ไมล์รู้สึกไม่ดีและโทรไปหาแดมซี่อีกครั้ง เธอบอกว่าห้องของเธอเองก็หดเล็กลงเช่นกัน แดมซี่พยายามพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เพื่อปลอบไมล์ขณะที่เขากำลังจัดกระดูกที่ไหล่ให้กลับเข้าที่ ไมล์สังเกตเห็นคำต่างๆบนผนังถูกเขียนด้วยภาษาที่หลากหลาย แดมซี่ยืนยันว่าห้องของเธอเองก็มีข้อความแบบเดียวกัน แดมซี่เล่าว่าเธอรู้สึกเหมือนถูกพาตัวมาที่นี่ด้วยพลังจิตจากสถานที่หนึ่งในรัฐแมสซาชูเซตส์ซึ่งทำให้ไมล์สงสัยว่าพวกเขาสามารถสื่อสารกันได้อย่างไร เพราะไมล์เชื่อว่าตัวเองยังอยู่ในอิรัก และโทรศัพท์ของเขาก็เป็นระบบปิด แดมซี่นั้นเริ่มเป็นกังวล เธอบอกว่าการจะสร้างสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ ต้องใช้เวลาอย่างมากในการเตรียมการ เธอคิดว่าตัวเองน่าจะถูกขังอยู่ในห้องนี้มาแล้ว1 ชั่วโมง ตอนที่ถูกจับตัวมา เธอเห็นสิ่งแปลกๆบนท้องฟ้าแบบเดียวกันกับไมล์ต่อมาไมล์ได้ลองตะโกนผ่านผนัง เพื่อเช็คว่าแดมซี่อยู่ห้องข้างๆเขาหรือไม่ แต่เธอก็ไม่ได้ยินเสียงของไมล์เลย ไมล์สงสัยว่าแดมซี่เอาเบอร์โทรศัพท์ของเขามาจากไหน แดมซี่ตอบไปว่ามันปรากฏอยู่บนเพดานห้องของเธอ จู่ๆก็มีคนโทรศัพท์มาหาไมล์ ไมล์จึงพักสายของแดมซี่ก่อนจะรับสายที่โทรเข้ามา มันเป็นเสียงของชายคนหนึ่งที่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัด เขาบอกกับไมล์ว่าพวกคุณจะแพ้ หากแก้สมการไม่ได้ และพวกคุณจะต้องตาย ก่อนที่ไมล์จะได้สอบถามอะไรเพิ่มเติม สายนั้นก็ถูกตัดไป โทรศัพท์จึงสลับกลับมาที่แดมซี่อีกครั้ง เธอสงสัยว่า สัญญาณโทรศัพท์นั้นมาจากที่ไหนไมค์ถามเธอกลับไปว่าเธอรู้เรื่องเกี่ยวกับสมการบนผนังหรือไม่แต่แดมซี่บอกว่าเธอไม่เห็นสมการอะไรเลยและนั่นก็ทำให้เธอสงสัยว่าพวกเขากำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกันหรือไม่แดมซี่จึงเสนอให้ทั้งคู่ลองพยายามหาจุดเชื่อมโยงเพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงถูกเลือกให้มาอยู่ในนี้เธอเชื่อว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มโดยไม่มีเหตุผลไมค์พันแผลของเขาอีกครั้งและตอบไปว่ามันไม่มีแบบแผนอะไรทั้งนั้นแดมซี่จึงเริ่มเล่าให้ฟังว่าเธอเป็นครูสอนคณิตศาสตร์และกำลังหมั้นกับอดีตทหารไมค์รู้สึกได้ว่าเธอดูไม่มีความสุขเลยเวลาพูดถึงคู่หมั้นของเธอแดมซี่บอกว่าสามีของเธอเปลี่ยนไปหลังจากกลับมาจากสงครามไมค์เองก็ยอมรับว่าความสัมพันธ์ของเขากับภรรยาก็ไม่ค่อยดีนักไมค์กินอาหารชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ขณะที่มองข้อความบนผนังบางครั้งข้อความก็ขึ้นเป็นปีตั้งแต่ปี 1951 จนไปถึงปี 2007 ไมค์คิดว่ามันอาจจะเป็นการเล่นตลกอะไรบางอย่างเพราะปี 2007 มันยังมาไม่ถึงด้วยซ้ำแดมซี่เกิดความสับสนขึ้นทันทีเธอถามไมค์ว่าตอนนี้ปีอะไรแล้วไมค์ตอบว่าปี 1991 ทำให้แดมซี่นั้นหัวเราะขึ้นมาและถามว่าเขายังใช้วิทยุสื่อสารแบบโบราณอยู่หรือเปล่าไมค์บอกว่าโทรศัพท์ของเขาเป็นโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมแดมซี่จึงพูดถึงเรื่องโซเชียลมีเดียและการเซลฟี่ให้เขาฟังแต่ไมค์ก็ดูเหมือนจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เลยทันใดนั้นเองห้องก็เปล่งแสงออกมาและส่งเสียงดังจนทำให้หูของไมค์มีเลือดออกเขาจดเวลาลงบนแขนก่อนจะกุมศีรษะด้วยความเจ็บปวดและหมดสติไปอีกครั้งไม่นานหลังจากนั้นไมค์ก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการสั่นเทาและหายใจติดขัดเขาได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นพร้อมกับคำว่า answer ปรากฏขึ้นที่ผนังเขารับสายและบอกแดมซี่ว่าอากาศในห้องกำลังน้อยลงเรื่อยๆและห้องก็เล็กลงกว่าเดิมมากแดมซี่เองก็กำลังประสบปัญหาแบบเดียวกันอยู่เธอขอให้ไมค์วาดบางสิ่งลงบนผนังเพื่อทดสอบอะไรบางอย่างไมค์จึงวาดตัวอักษร X ลงไปและแดมซี่ก็ใช้มือแตะกำแพงอีกด้านและวาดรูปมือของตัวเองรอบๆตัวอักษร X ของไมค์แดมซี่บอกว่าเธออยู่ในปี 2020 ตอนที่ถูกลักพาตัวมาและเสนอแนวคิดว่าพวกเขาอาจจะอยู่ในห้องเดียวกันในคนละช่วงเวลาจากนั้นไมค์ก็เริ่มมีอาการมึนหัวและพูดจาวกไปวนมาจนจับใจความไม่ได้เนื่องจากเขากำลังขาดอากาศหายใจเขาถามแดมซี่ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอนาคตแดมซี่เล่าว่าสงครามนั้นยังคงดำเนินอยู่ในยุคของเธอไมค์รู้สึกเสียใจและเรียกมันว่าบาปของพ่อพร้อมกับเล่าว่าพ่อของเขาเคยรบอยู่ในสงครามเวียดนามจากนั้นไมค์ก็หมดสติไปแดมซี่พยายามเรียกไมค์จนเขาได้สติกลับมาไมค์มองไปรอบๆและพบว่าพจนานุกรมภาษาอาหรับิกที่ติดอยู่บนเพดานนั้นตกลงมาเขาเห็นว่ามีสัญลักษณ์บางตัวที่ผนังตรงกับในพจนานุกรมไมค์จึงแปลข้อความเหล่านั้นและพบว่ามันเป็นสมการอะไรบางอย่างไมค์เขียนสมการลงไปบนพื้นเพื่อให้แดมซี่เห็นมันแดมซี่ตั้งข้อสงสัยว่าสมการนี้อาจจะเป็นเบาะแส จากนักคณิตศาสตร์ที่ถูกลักพาตัวมาเช่นเดียวกับพวกเขา ทั้งสองคนพยายามสังเกตและประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมด พวกเขาคิดว่าทุกคนที่ถูกพาตัวมาล้วนเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ทั้งนั้น ทันใดนั้นเอง สมการของไมล์ก็ถูกขีดฆ่าอย่างรวดเร็ว เขาจึงรีบจดมันลงไปบนแขนของตัวเอง แดมซี่บอกว่าเธอได้ปริญญาขั้นสูงในวิชาคณิตศาสตร์ แต่เลือกทำงานเป็นครู เพราะคู่หมั้นของเธอไม่ชอบ เวลาที่เธอพูดอะไรที่ดูฉลาดเกินไป แดมซี่ถามไมล์ว่าสงครามได้เปลี่ยนเขาไปหรือเปล่า มันทำให้เขาทำร้ายคนรักของตัวเองหรือไม่ ไมล์บอกว่าแดมซี่ไม่มีวันเข้าใจว่าสงครามเปลี่ยนแปลงคนได้ยังไง เขาบอกว่าพ่อของเขาก็เคยทำร้ายแม่ของเขาเช่นกัน ต่อมาแดมซี่ก็เริ่มจำสมการได้ และพยายามเขียนมันลงบนผนัง ก่อนที่ห้องนั้นจะเปลี่ยนรูปแบบไป แดมซี่ใช้กุญแจขีดผนังห้องอย่างยากลำบาก ทันใดนั้น ห้องก็เริ่มสั่น และแรงโน้มถ่วงก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างของไม้ถูกกดลงไปกับพื้น เขากรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และไม่กี่นาทีต่อมา ทุกอย่างนั้นก็หยุดลง ไม้คว้าโทรศัพท์ขึ้นมา และพบว่าโทรศัพท์จอแตกไปแล้ว ทันใดนั้น เสียงเตือนก็ดังขึ้น และห้องก็เริ่มหมุนอีกครั้ง เนื่องจากห้องนั้นหดเล็กลง ไม้จึงกระโดดไปมาเพื่อรักษาสมดุล และหลีกเลี่ยงการถูกเหวี่ยงจากแรงหมุนของห้อง ครั้งนี้ห้องหมุนเพียงไม่นาน จากนั้นไฟก็ดับลงไปครู่หนึ่ง พอไฟกลับมาไม้ก็พบว่าห้องนั้นหดเล็กลงไปกว่าเดิมแล้วไม้ลองใช้โทรศัพท์อีกครั้ง ในตอนแรกก็เหมือนว่าจะโทรไม่ติด แต่พอไม้กำลังจะยอมแพ้ จู่ๆก็มีคนตอบกลับมา ปลายสายนั้นเอาแต่พูดซ้ำๆว่า มันไม่เห็น มันไม่รู้ และการเสียสละนั้นล้มเหลว ไม้ไม่เข้าใจเลยว่า ชายคนนั้นต้องการสื่อสารอะไรกับเขา จึงได้วางสายไป และโทรไปหาแดมซี่แทน เธอเล่าว่า ตอนนี้แขนของเธอหัก และโทรศัพท์ก็กำลังจะแบตหมด เธอคิดว่าความตายนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม หลังจากคุยกันไปสักพัก ไมค์ก็ได้รู้ว่าแดมซี่แอบร่วมมือกับชายต่างชาติมาโดยตลอด ไมค์ต่อว่าเธอว่าเป็นคนทรยศ แดมซี่จึงได้เล่าข้อมูลที่เธอรู้ให้เขาฟัง พวกเขาถูกลักพาตัวมาที่นี่ โดยเผ่าพันธุ์ที่เจริญกว่า และกำลังถูกทดสอบสติปัญญา เพื่อตรวจสอบว่ามนุษย์เป็นภัยต่อพวกมันหรือไม่ แดมซี่คิดว่ามนุษย์นั้นไม่ฉลาดพอที่จะต่อกรกับพวกเอเลี่ยน จากนั้นเธอก็ชวนไมค์คุยถึงเรื่องการใช้สมการปริศนาในการควบคุมห้อง แดมซี่พยายามวิเคราะห์สมการนั้นอีกครั้ง เธอแน่ใจว่าการแก้โจทย์ให้ออกจะเป็นกุญแจไปสู่อิสรภาพ ไมค์คิดว่าถ้าสมมุติกุญแจมีอยู่แค่ดอกเดียว คนที่แก้โจทย์ได้ก็จะได้รับการปล่อยตัว แต่แล้วจู่ๆไฟก็ดับไปอีกครั้ง ไมค์ตะโกนด่าทอและสาปแช่งพวกเอเลี่ยน โดยไม่สนใจแดมซี่ที่พยายามปลอบเขาอยู่เลย ไมค์นึกย้อนกลับไปตอนที่เขาอยู่ในสงคราม ความทรงจำที่พ่อของเขาเคยทำร้ายแม่ได้ย้อนกลับมา ไมค์ตะโกนด่าทอพ่ออย่างรุนแรง พอภาพในหัวหายไป ไมค์ก็บอกกับเอเลี่ยนว่าเขาขอยอมแพ้เขาอยากจบเรื่องนี้แล้วไมค์ร้องไห้และหยิบปืนขึ้นมาเตรียมจะ shutdown ตัวเองเขาโทษว่าพ่อเป็นคนฆ่าแม่ตายและตัวเขาเองก็กำลังจะเป็นเหมือนกับพ่อเขาไม่อยากเป็นแบบนั้นแต่หลังจากไตร่ตรองอยู่สักพักไมค์ก็เริ่มคิดได้และลดปืนลงเขากลับมาคุยกับแดมซี่อีกครั้งเธอเองก็กำลังร้องไห้อยู่เช่นกันแดมซี่เห็นภาพคู่หมั้นที่กำลังซ้อมเธอจนเป็นแผลไปทั่วร่างกายวันหนึ่งเธอตัดสินใจหนีออกมาเธอขับรถด้วยความเร็วอยู่บนทางหลวงจนเกิดอุบัติเหตุก่อนจะถูกพวกเอเลี่ยนนั้นจับตัวมาแดมซี่ถามไมค์ว่าเขาเคยทำร้ายภรรยาของเขาหรือไม่ไมค์บอกว่าเขาไม่เคยทำเคยแต่คิดอยู่ในใจแดมซี่จึงตำหนิไมค์ไปอย่างรุนแรงก่อนจะวางสายไปทันใดนั้นเองชายต่างชาติก็โทรมาหาไมค์และต่อว่าเขาที่พยายามจะแก้สมการชายต่างชาติบอกว่ามนุษย์ไม่ควรแก้สมการนี้หากมนุษย์แก้มันได้พวกเอเลี่ยนจะมองว่ามนุษย์เป็นภัยคุกคามต่อพวกมันทันทีและพวกมันจะมาทำลายล้างโลกจากนั้นจู่ๆสัญญาณเตือนก็ดังขึ้นไฟดับลงอีกครั้งและห้องก็ค่อยๆหดตัวลงมาไมค์พยายามดันกำแพงออกไปแต่ก็ไม่สำเร็จร่างของเขาถูกบีบให้อยู่ในที่แคบๆทันใดนั้นเองแดมซี่ก็โทรมาหาเขาและถามคำถามเดิมอีกครั้งไมค์สาบานว่าเขาไม่เคยทำร้ายคนในครอบครัวแม้ว่าเขาจะเคยมีความต้องการจะทำมันแต่เขาก็ต่อสู้กับความคิดเหล่านั้นมาโดยตลอดเพราะเขาไม่อยากเป็นเหมือนกับพ่อของตัวเองไมค์คิดว่าเขากำลังมีปัญหาทางจิตและแดมซี่เหมาะจะแก้ไขสมการนี้มากกว่าเขาแดมซี่นั้นยกโทษให้กับไมค์ไมค์ได้ขอร้องเธอว่าถ้าแดมซี่หนีออกไปได้ไมค์อยากให้แดมซี่ไปหาครอบครัวของเขาและบอกกับพวกเขาว่าไมค์รักพวกเขาแค่ไหนได้ยินแบบนั้นแดมซี่ก็มีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งเธอใช้เวลาในการเคลื่อนไหวของห้องมาคำนวณและแก้สมการนั้นได้สำเร็จคำตอบของสมการก็คือ1เธอพยายามเข้าควบคุมห้องและลองทำการหมุนมัน1ครั้งแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากลองไต่ตรองดูให้ดีแดมซี่ก็พบว่ามนุษย์คนเดียวไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อเอเลี่ยนได้และในที่สุดเธอก็พบคำตอบว่ามนุษยชาติต้องรวมกันเป็นหนึ่งเอเลี่ยนอยากรู้ว่ามนุษย์จะสามารถหยุดต่อสู้กันเองและหันมาร่วมมือกันได้หรือไม่ไมค์เริ่มผลักห้องออกเพื่อช่วยดัมซี่อีกแรงทั้งสองคนตะโกนออกมาและห้องก็เกิดแสงสว่างขึ้นพอรู้ตัวอีกทีไมค์กับแดมซี่ก็กำลังแปะมือกันทั้งสองคนได้พบหน้ากันเป็นครั้งแรกขณะที่กำแพงห้องลอยอยู่รอบตัวทั้งคู่เผยให้เห็นว่ามีคนอื่นที่ถูกลักพาตัวมาด้วยเช่นกันแดมซี่กับไมค์สามารถแก้สมการและช่วยทุกคนเอาไว้ได้พอไมค์กับแดมซี่ทักทายกันเสร็จพวกเขาก็ถูกแสงกลืนหายไปไมค์มาโผล่ที่อิรักเหมือนเดิมเขาลุกขึ้นยืนและพยายามใช้วิทยุติดต่อกับทีมของเขาแต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมาไมค์จึงตัดสินใจกลับไปที่ฐานจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงไซเรนพร้อมกับเครื่องบินที่บินอยู่เต็มท้องฟ้า ไมล์เดินต่อไปจนได้พบกับทหารอเมริกันที่กำลังตกตะลึง เพราะตอนนี้เอเลี่ยนได้บุกมาโจมตีโลกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ